พี่น้องเชื่อไหมว่าพระเยซูดูเราอยู่ ใครเชื่อเช่นนั้นยกมือขึ้นค่ะพระเยซูดูเราอยู่ พระเยซูอยู่ตรงตรงไหนตอนนี้พระเยซูอยู่ไหนตอนนี้คะพระเยซูไอ้พระเยซูตัวเป็นๆอยู่ที่ไหนอยู่บนสวรรค์ และพระองค์อธิษฐานเผื่อเรามองดูเราอธิษฐานเผื่อเราคอยลุ้นเราให้เราผ่านปัญหาไปได้เนาะและพระวิญญาณของพระองค์ก็อยู่กับเราด้วยนะคะที่จะคอยเตือนใจเราว่าพระเยซูดูอยู่นะนะคะแต่พี่น้องหลายครั้งเคยไหม ที่เรามีคำถามว่าเอ๊ะพระเจ้าหายไปไหน ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นทำไมพระองค์ยังไม่ช่วยลูกเลยพระองค์ดูลูกอยู่ไหมเนี่ยพระองค์ห่วงลูกไหมเนี่ย ใครเคยคิดแบบนั้นพี่น้องใครเคยนางเคยอยู่เนี่ย <laughs> บางครั้งเราอธิษฐานเราไม่มีคำตอบใช่ไหมคะรู้สึกอะไรมันแย่ลงแย่ลงพระเยซูพระองค์อยู่ไหนเนี่ยพระองค์ห่วงลูกไหมเนี่ยอะไรเงี้ยวันนี้เราจะมาร้องเพลงนี้ด้วยกัน นะ เพลงนี้แต่งมาจากเรื่องจริง <laughs> ชีวิตคริสเตียนทุกคนเป็นแบบนี้
เมื่อจิตใจข้า เราร้อนเหลือทน จะร้องไม่ไป ร้อง ไม่ได้ พระองค์ พระเยซู ห่วงใยข้าหรือไม่ และพระองค์ก็ตอบลูกเสมอว่า พระองค์ห่วงใย พระองค์ห่วงใย เมื่อข้า เศร้าพระองค์ห่วง กลางวันอ่อนพระ ใจกลับคืน เมื่อลากายข้าดู พระองค์ ทรงห่วงร้องตอบพระองค์ตอบพระองค์ว่า พระองค์ห่วงใย พระองค์ห่วงใย เมื่อข้า เศร้าพระองค์ห่วงใย กลางวัน อ่อนพระ ใจ เมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ทรงกลางวันอ่อนพระใจ กลางวันอ่อนพระ ใจอ่อน เมื่อยล้ากายข้า รู้ ลูกรู้ เรา รู้ ว่า พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระ พระองค์ทรง ชู มือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระ พระองค์ทรงนำทุกที บางครา เฝ้าผ่าน ความทุกข์มืดมัว บางคราวโศกเศร้าบังเกิดความกลัว บางคราวราบรื่น ชื่นใจยินดี พระ พระองค์ทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระ พระองค์ทรงชูมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระ พระองค์ทรงนำทุกที ฟ้า
ฝนพอเทลงมาฮาเลลูยา
ทรงชู มือไป
พระเจ้าเรารู้แล้วว่าพระองค์ห่วงใยเรา
ไม่ว่า ตำบลใด จะเกิดความสุข หรือทุกข์
เรามั่นใจว่าพระองค์ดูเราอยู่พระองค์ห่วงใยเรา
พระองค์ทรงนำทุกทีใช่ พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระ พระองค์ทรงชูมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเร่งรีบ พระองค์ทรงนำทุกที ด้วยความเชื่อว่า พระคริสต์นำหน้า พระคริสต์นำหน้า พระองค์ทรง เต็มใจเดินตามด้วยความเร่งรีบพระ พระองค์ทรงนำทุกที เต็มใจเดินตามด้วยความเร่งรีบพระ พระองค์ทรงนำ ทุก ที
ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลูยาเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้า